ขอบคุณครับ ครับ
พี่
ฮะ
แล้วผมร้องท่อนไหนฮะ
ยังไม่ได้ร้อง
ยังเลยครับ
ยืนตรงไหน
ต่อไอ้คนเนี้ย
แล้วไม่ร้องต่อไป
หันมาพวกพี่โค้งกันหมดเลย
เหรอ
มันก็เขานางโลมแล้วอ่ะ แล้วผมจะร้องอะไรนางแมว คนละจังหวะกันนะ
นักดนตรีทำไมเพลงสั้นเหลือเกินนะ ฮะ ขายที่หน้า
ขาดคนหนึ่งเนี่ย
ยังขาดอีกคนหนึ่งนะ
6 คนนะไม่ใช่5
ยังไม่ได้ร้องจริง
ยังครับ ขอสักเพลง
ครับ ถึงเธอจะผ่านผู้ชายร้อยพัน ไม่ทำให้ฉันคิดว่าเธอนั้นจะต้อยต่ำ
ถึงเธอเป็นคน ขายร่าง
ดีมาก
ให้เขาลูบคลำเธอใช่อยากทำชีวิตเลวไหล ฉันขอ สมัครรักเธอสักคน จะเป็นน้ำฝนล้างฉลม คราบขาวความใคร
ยังมีสายยัน
ไม่เคยจะคิดยามลู
ดีมาก
โปรดรู้ดวงใจ ขอฉุดชมชาย เข้าไปใน โรงแรม
ขอบคุณครับ
ไม่ทันอีกแล้วพี่
ทำไมอ่ะ
ไอคนนี้พาเข้าโรงแรมไปแล้ว
แล้วไปอยู่ตรงไหนอ่ะเขาพาเข้าโรงแรมไม่รู้เรื่องเนี่ย
ก็นั่งกินข้าวต้มแล้วก็เมาอยู่นั่นเขาพาเข้าโรงแรมไปเลย
ตัดเอาอย่างนี้ดีกว่าตัดปัญหาไปเลยนะ ไม่ต้องร้องดีกว่า
พี่ ผมไหว้แล้วฮะ
ทำไมฮะ
ถ้าเกิดเป็นวันอื่นผมไม่มีปัญหาวันนี้ขอร้องหน่อยได้ไหม
ทำไมจะต้องร้องวันนี้
แม่มาด้วย
อ๋อแม่มาดูการ ทำอะไร
เฮ้ยแม่แกมา
มานั่งอยู่ตรงนู้น
ติดต่อให้เราหน่อยสิ
พี่ดูไอ้นี่มันพูดเนี่ย
ไม่
แม่นะไม่ใช่น้องสาว
ก็แม่แกสิอุ
จะติดต่อไปไหน
ติดต่อให้พ่อ พ่อแล้วก็มายืนอยู่ข้างนอกเขาไม่ยอมให้เข้าแน่
ไม่เอาหรอกพ่อแกเป็นเกลื่อน ติดแม่ท่านอีก พี่นะ
ไม่เอา
ขอเพลงนะ เดี๋ยวติดต่อแม่ให้
ไม่เป็น
ไม่ใช่ จะให้พามานั่งนี่
จะร้องจริงๆเหรอวะ
ขอร้องสักเพลงได้ไหมเล่า
สั้นจริงๆนะนักดนตรีทั้งหลายทำไมสั้นอีกแล้ว
บ้าเลยอย่างงี้ตายเลยไม่ได้ร้องมาคน
สั้นโอเคโอเคโอเค ข่าวคราวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดีโอสีน้องมาขายตัว
พ่อแม่เองตายวัวควายไร นะ อะไร
คนละงานแล้ว นี่ไปหาสีนะไม่ได้ไปหาเหลี่ยม
ไม่ใช่ทางเดียวกันเลย
โอ้ สีอยู่บุรีรัมย์เหลี่ยมอยู่สุพรรณนี่
คนละงาน
พ่อแม่ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายใช่ไหม
ยังไม่ตายลูกยังไม่ตาย
พ่อแม่ยังไม่ตาย
เข้าใจเคยฟังเพลงนี้ไหมเนี่ย รู้ว่าพ่อแกยังไม่ตายยืนอยู่เนี่ย
ยังยืนอยู่เนี่ย
แล้วมันยังไงอะเนื้อเนี่ย
ฟังตั้งใจฟังนะพ่อแม่อยู่นะให้พี่มาตามหาจนถึง
พ่อแม่อยู่นะให้พี่มาตามหาจนทั่ว
ต้องพอกัน
ไวยพจน์ลืมแก่เดี๋ยวจะเพี้ยงด้วยไม้อีกแล้วนะ เดี๋ยวนะ
ยังไง
ร้องเหมือนกันเขาเนี่ยพ่อแม่อยู่นะ
ให้พี่มาตามหาจนทั่ว มาพบสภาพทุนหัว
ดีมาก
ขายตัวมัวชายในบาร์
กลับนาเธอสีนี้ไปด้วยกัน
ดีมาก
แล้วไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้านท้องนาหน้ามน
อย่าลงไฟ แดงส่งสีแสงสาวหน้า เหี่ยวโยน
จะพาไปรดน้ำมนต์ ร่างข้าวเป็นดาวบ้านนา
หลอดไหนหลอดเนี่ย ทำไมรายการนี้ไม่ติดไฟฮะ
อุ้ย แอคด้วย โกรธโกรธ
มันเรื่องอะไรเหรอพี่มารุต
ก็ทำไมบุหงาทำแบบนี้
บุหงา
เนี่ย พี่ไม่ได้ร้องเลย3 เพลงแล้วเนี่ย บุหงาร้องท่อนสุดท้ายทุกเพลงเลย แล้วเนื้อท่อนแรกๆหายไปไหนหมดอ่ะ
จะบอกเขาดีไหมลุงอิน
โอ้โหเอาซะแก่
มาหาฉันไม่แก่งักอย่างนั้นไม่รู้
รู้แล้วใจแกคิดอยากให้ฉันเรียกแกไอ้แพ้ว
เอางี้ดีกว่าพี่
อือ
ในเมื่อเขาแกล้งผม
นะฮะ
ลูกผู้ชายเลยนะ
ครับ
ออกรายการทีวีใครก็อยากจะโชว์
อ่ะฮะ
พี่ขึ้นมาเลยเพลงไหนก็ได้ ผมร้องได้ทุกเพลง
เก่ง
ถ้าเกิดพี่ขึ้นมาปั๊บผมร้องไม่ได้พิจารณาตัวเองลาออกจากคณะโอเคไหม
โอเค
มา
เดินเดินชมและเจอชมรมและแท็กซี่เจ้าเก่า
เรานั่งอยู่ในร้านภัตตาคารขาประจำ
ส่งรถแล้วเข้าอู่เรียบร้อยส่งรถแล้วเข้าอู่เรียบร้อยแล้วแม่อีหน่อยแล้วมานั่งฟังลำ
แท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่คนใหม่
หากินหลังพวงมาลัย
จ้า
หากินหลังพวงมาลัยส่งคนไปแล้วตามสายเส้นทาง
คือ เพลงนี้ผมร้องไม่ได้
จะมาคุยเวอร์ว่าร้องได้ทุกเพลง
ก็หน้าตาอย่างกับมารุดให้ร้องหมอลำเหรอ
ไม่มีใครร้องอีกแล้วนะครับนอกจาก
ลูกชาย นี่ถามจริงๆพี่ดีใจไหมที่มีลูกเป็นของตัวเองเนี่ย
ไปยืนข้างหลังไม่จำเป็นไม่ต้องถามไปยืนข้างหลัง
แต่น่าจะภูมิใจ
ทำไม
นี่เมียก็ท้องอีกแล้ว
ท้องอ้าวท้องอีกแล้วเหรอพี่
5 เดือนแล้ว
5 เดือนแล้ว
5 เดือน
แล้วไอ้คนนี้ท้องกับใคร
ยืนข้างหลังก็เมียฉันน่ะ
ใจท้องกับใครล่ะเมียพี่หนุ่มก็ท้องกับพี่หนุ่มสิบ้าเหรอ
พูดจาทุเรศจริงเลย
แต่น่ารักลูกเขาผู้หญิง
อ้าวรู้ได้ไงอยู่ในท้อง
อ้าวหมออุลตราซาวด์ครับเขารู้สามารถรู้เลยเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงอยากได้ผู้หญิงอยู่แล้ว
แต่เด็กอาภัพ
อาภัพยังไง
มีแขนซ้ายข้างเดียวเด็ก
นางสารพี่หนุ่มนะยอมทำบาปเอาออก
ออกทำบ้าอะไรเลยเด็กที่ไหนมีแขนซ้ายสองข้างอ่ะ ไว้ลูกแกแขนซ้ายสามข้างรวมกันไปเลย
ลูกชายลูกชายลูกชาย
เอายังไงพ่อ
ไอ้หนูร้องเพลงให้พ่อฟังสักเพลง
พ่ออยากฟังแนวไหนล่ะ
เอาไอ้ป๊อดป๊อด
ไอ้ป๊อดไอ้ป๊อดลูกตาปื๊ดใช่ไหม มันอยู่ข้างบ้านเราเนี่ย
ปื๊ดไหนก็ได้ป๊อดโมเดิร์นด็อก
โมเดิร์นด็อก
เพลงเพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่
ได้ เพลงใหม่
มันร้องคนเดียวเหรอมันไม่ร้องสองคนเหรอ
มันต้องมีสองคน
สองคน
แล้วไหนโมเดิร์น
นี่ไง
มีโมเดิร์น
แล้วด็อก
นั่น นี่
ดอก
เพลงอะไร จะร้องเพลงอะไร
เป็นหมา
เอาเพลงก่อนกันแล้วกันก่อนช้าๆหรือว่า
ก่อนจากกัน คืนนั้นสองเราเพลงนี้ใช่ไหม
โอ้โหเชยแหลกเลยเป็นวัยรุ่นเจ้าเปล่าแล้วไม่รู้จักมอสก่อน
บอสไอ้ป๊อต
ก่อนเพลงก่อนใช่ไหม
ก่อน
ก่อนเคยรักกัน
ไม่แตกต่างจากเขาเลยเนี่ยพ่อ
อ้าวถ้าอยากรู้อะเดี๋ยวคนนี้เขารู้เลยแหละว่าเป็นใคร
คนไหน
ร้องมันผิดมัน
ก่อน
ไม่มี ก่อนอย่างนั้นไม่ใช่
ก่อนไหนฮะ
จริงๆ
ครับ
ก่อนจะไปเดี๋ยวจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวด้วยนะเมื่อกี้กินกันแล้วไม่ได้จ่ายเลยสักคนนะ